แล้วแต่เป็นครั้งแรกกับ cats.com นะคะ ตอนนี้ก่อนไปลาวเราก็มาดื่มกาแฟอร่อยๆ อันนี้เป็นไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้แก้วนู้นเป็นอะไรคะ คาปูชิโน่ค่ะ เตรียมพร้อมไปลาวด้วยกันนะคะ จะไปลุยประเทศลาวกันค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงตัวเมืองของปากเซประเทศลาวแล้วนะครับ นี่เนี่ยเราใช้เดินทางตั้งแต่จากบริษัท cats.com นะครับจนถึงปากเซเนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณ 810 กิโล แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปเมืองสาละวันที่เราจะมีการจัดสัมมนาเพื่อสุขภาพให้กับสมาชิกพี่น้องคนลาวนะครับ ก็ระยะทางอีกประมาณ100กว่าโล แล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการรายงานผลของการสัมมนาให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่จัดอบรมในเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปสัมมนาต่อนะครับ ที่แขวงสาละวันของวันนี้นะครับ วันที่ 3 นะครับ คิดว่าจะมีกลุ่มพี่น้องชาวลาวเนี่ยประมาณสัก100-100 ท่านนะครับ เซ็นเตอร์สาละวันนะครับที่นี่
ใช่ครับขอบคุณนะครับครับ อ่ะเขามาสู้เรื่องนะครับเขามาเบิ่งว่า เบต้ากลูแคนมันดีจังไหนเนาะ เบิ่งอันนี้เราจะเพิ่งสงสัยเด้อเนาะสิเปิดข้อมูลให้เบิ่งซะก่อนว่ามันเป็นจังไหน เนาะ
ก็บอกเหมือนกันนะคะเราก็คิดกันว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่หายนะคะพอเหมือนรักกันมากนะพอมาทำป่วยอยู่สักพักพอเราไม่บายส่งกลับบ้านแล้วเรียบร้อยอีกสัก 2-3 เดือนมาหาอีกมานอนป่วยที่โรงพยาบาลอีกนะคะจนวันหนึ่งเราส่งเขากลับบ้านแล้วเขาไม่มาอีกเลยเอาสกอตไบรท์ล้วงเข้าไปขัดได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องรับประทานอาหารอะไรก็ได้ที่ช่วยขัดลำไส้ซึ่งเขาเรียกว่าใยอาหารและมีอยู่เต็มที่เลยในมะโออันนี้นะคะพอทานอย่างต่อเนื่องปุ๊บนะไม่เกิน3 เดือนลำไส้เรา
พ่อแม่เอามาให้พี่น้องกินเลย เป็นเหล็ก สนิม นะพวกเหล็กตะปูเป็นสนิมแล้วเอามาแช่ใส่น้ำเฮ็ดเป็นน้ำขี้เมียน น้ำปนเปื้อน ถือว่าตัวนี้เป็นสารพิษตัวหนึ่ง จอกสองใบนี้สมเทียบว่าเป็น คนป่วย เนาะผู้หนึ่งได้กินเบต้ากลูแคนอีกผู้หนึ่งไม่ได้กิน มาดูว่าปฏิกิริยาการทำงานของเบต้ากลูแคนสิเป็นยังไงเนาะอันนี้ซ่อนหน่อยๆมันคือดีหลายโลกเนี่ย เนาะเดี๋ยวดู การทำงานของมัน นี่ ซ่อนหนึ่งตรงไป ครับซ่อนหน่อยๆการทำงาน จอกนี่ถือว่าคนป่วยได้กินเบต้ากลูแคน บ่ได้ใส่หลาย สองหยด นะ อย่าลืมว่าเมื่อกินเบต้ากลูแคนลงไปในร่างกายเขาแล้ว มันไปตกอยู่ในกระเพาะลำไส้เล็กเขา ลำไส้ทำการบีบรัด นะบีบรัดแล้วเพื่อสิย่อยเป็นพลังงาน ในส่วนนี้ จ้ะ เสร็จแล้ว เมื่อตกอยู่ลำไส้เรา กรดตัวหนึ่งในร่างกายเขาสิหลั่งออกมาเนาะคือกรดส้มที่บอกอาจารย์บอกพวกกรดน้ำย่อยกรดเมลิกหรือกรดอะมิโนเฮาอาจารย์เสี่ยวตัวนี้ใส่ เบต้ากลูแคนแต่กรดในร่างกายก็หลั่งออกมา เนาะกรดส้ม จอกนี้ที่มีเบต้ากลูแคน เนาะ กับกรดหลั่งออกมาที่กัน ให้เขาบอกว่า เมื่อ มันไปทำปฏิกิริยาเรามันสิคัดหลั่งออกมาฆ่าเชื้อโรค ได้ดีอยู่บ่ ตัวนี้นะครับเมื่อมันหมักหมมอยู่ คือเรา ลำไส้เขาแบบ ปนเปื้อนถ่ายออกที่กันเนาะขับของเสียออกลำไส้และร่างกายหรือเลือดเขาบ่ได้ เพราะว่าตัวที่ กินเบต้ากลูแคน นะ เห็นไหมเจ้า นี่ยัง ตัวนี้มันคัดหลั่งสารออกมาแล้วก็มาเก็บกินเชื้อโรค เขาเลยบ่ต้องสงสัยเวลากินเข้าไปแล้วเนาะเพราะตัวนี้เนาะ ข้าพเจ้าพิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของเองเพราะว่าเป็นเบาหวาน กินเบต้ากลูแคนเฮ็ดให้สุขภาพเขาดีได้ เนาะ